นายบรรพตตั้งเจริญดี ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมผู้ประกอบกิจการไฟฟ้าและอนุรักษ์พลังงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงาน โครงการนำร่องบริหารจัดการพลังงานแบบดิจิทัลสำหรับโคมไฟถนนสาธารณะในเขตพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี โดยมีนายมาโนชหนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานการประชุม โครงการนี้เป็นโครงการต้นแบบให้กับเมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในการดำเนินงานด้านการประหยัดพลังงาน โดยใช้รูปแบบบริษัทจัดพลังงานหรือ esco เข้ามาช่วยปรับปรุงและดูแลอุปกรณ์ไฟฟ้าสาธารณะ ซึ่งได้ติดตั้งในพื้นที่ถนนจอมเทียนสายสอง เมืองพัทยา พร้อมทั้งปรับปรุงระบบแสงสว่างโคมไฟถนนจากหลอดโซเดียมความดันสูง สองร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็นแบบ แอล อี ดี ขนาดไม่เกิน หกสิบ วัตต์ จำนวน เจ็ดร้อยสิบสอง โคม มีความส่องสว่างที่เป็นไปตามมาตรฐานความส่องสว่างไฟฟ้าสาธารณะของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น และประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มากกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี ส่วนประชาชนในพื้นที่จะได้รับความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการใช้รถใช้ถนนในช่วงเวลากลางคืนอีกด้วย